คุณป๋อณัฐวุฒิหลังทำงานร่วมกันค่ะเรียกได้ว่าชาวโซเชียลเองต่างเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากหลังจากที่หนุ่มป๋อณัฐวุฒิและคุณซีกลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการค่ะซึ่งต้องบอกว่า ร้องครั้งนี้เนี่ยร้องกับซีคุยกันถึงเรื่องเก่าๆอีกทั้งทางด้านของคุณป๋อเองแฉพฤติกรรมสุดทนค่ะกับนักแสดงรุ่นน้องที่เก็บมานานกว่า 23 ปีโดยป๋อได้เล่าว่าเมื่อ 23 ปีที่เราทำงานมีคนหนึ่งที่เราไม่ชอบเลยนะแต่ก็ไม่ขอบอกว่าเป็นใครนะอารมณ์เหมือนแบบไม่อยากไปทำงานเนี่ยไม่อยากเล่นละครกับคนนี้เลยเพราะว่ามันไม่ตั้งใจเลยแต่ถ้าตั้งใจแล้วทำไม่ได้ไม่โกรธนะแต่เนี่ยคือมันไม่ตั้งใจอันนี้คือมีคนมาบีบก็ทำไม่ได้เพราะว่าไม่รู้หน้าไม่รู้หลังไม่รู้อะไรเลยเราถึงขั้นไปคุยไปพูดกับผู้ชายผู้ช่วยเลยนะว่าแบบเบรกไปฝึกน้องก่อนไหมสักเดือนให้น้องไปอ่านบทก่อนคือเราต้องเล่น 7-8 เทคตลอดเวลามันก็เหนื่อยเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจสุดท้ายเวลาก็ผ่านไปเราเก็บความไม่ชอบไม่อยากทำงานกับคนนี้จนจบเรื่อง แต่พอถึงวันนี้เรากลับมานั่งคิดนะว่าเด็กมันก็คือเด็กมันก็เป็นเรื่องของการเรียนมีแฟนงอนแฟนณวันนั้นเนี่ยเราอาจจะเหมือนศูนย์รวมจักรวาลเราพร้อมจะแผ่รังสีแต่ไม่ใช่ว่าจะไปทำร้ายเขานะแค่อารมณ์แบบว่าไม่ชอบเด็กคนนี้เลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณป๋อเองออกมาเปิดเผยนั่นเองแหละค่ะ